สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับคุณจรุพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะคุณพีรพัฒน์และสวัสดีท่านผู้ฟังค่ะ
วันนี้ก็วันพุธที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเราเจอกันเช่นเคยบ่ายๆแบบนี้สองช่วงเวลาครับช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับ
ค่ะในวันนี้นะคะช่วงเล่าข่าวค่ะพูดคุยกันในเรื่องของที่คณะรัฐมนตรีนะคะเห็นชอบร่างพรบยาเสพติดให้โทษฉบับใหม่เรื่องนี้ค่ะพูดคุยกับเภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริมรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาในช่วงเล่าข่าวค่ะ
ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าขานนะครับวันนี้ครับ
ช่วงเล่าขานวันนี้นะคะพูดคุยถึงเรื่องกรมควบคุมมลพิษจับมือจิสตา ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอวกาศจัดการมลพิษและก็สิ่งแวดล้อมค่ะพูดคุยกับคุณประลองดำรงไทยอธิบดีกรมควบคุมมลพิษช่วงเล่าขานค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะทางรายการของเรานั้น มอบกระปุกออมสินพิเศษค่ะในวันแม่แห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ควรค่าแก่การสะสมจากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลนะคะเพียงท่านผู้ฟังนั้นส่ง เอส เอ็ม เอส ตอบคำถามมาที่หมายเลข สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า หรือว่าทาง Facebook Live ผ่านเพจเล่าสู่กันฟังค่ะทางรายการก็จะใช้ระบบสุ่มจากคอมพิวเตอร์นะคะโดยทางรายการนั้นจะติดต่อกลับไปค่ะและรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและพิเศษสำหรับท่านผู้ชมทาง Facebook ที่มีการกดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนทางรายการก็มีของขวัญพิเศษมอบให้อีกด้วยค่ะ และในช่วงนี้นะคะเรามาฟังข้อมูลกันก่อนค่ะเพื่อร่วมสนุกกับกิจกรรมในวันนี้กัน ข้อมูลในวันนี้นะคะธนาคารออมสินค่ะมอบสิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตร จี เอส บี E-commerce Credit Card เมื่อช้อปปิ้งออนไลน์ครบสิบครั้งค่ะรับเครดิตเงินสด รับเครดิตเงินคืนห้าสิบบาทในร้านช้อปปิ้งออนไลน์ที่ร่วมรายการค่ะฟังข้อมูลอีกครั้งนะคะธนาคารออมสินค่ะมอบสิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตร จี เอส บี E-commerce Credit Card เมื่อช้อปปิ้งออนไลน์ครบสิบครั้งรับเครดิต เงินคืนห้าสิบบาทในร้านค้าช้อปปิ้งออนไลน์ที่ร่วมรายการค่ะนี่เป็นข้อมูลนะคะให้กับทุกท่านนั้นร่วมสนุกกับกิจกรรมในวันนี้ทราบแล้วเดี๋ยวส่งคำตอบเข้ามานะคะสำหรับช่วงนี้ฟังคำถามกันก่อนค่ะวันนี้ทางรายการถามว่า ธนาคารออมสินค่ะมอบสิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตร จี เอส บี E-commerce Credit Card เมื่อช้อปปิ้งออนไลน์ครบกี่ครั้งจะได้รับเครดิตเงินคืนห้าสิบบาทค่ะ
ครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สองส สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจของเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่สิบสิงหาคมเมื่อวันจันทร์นะครับจากกรุงเทพมหานครคุณกอบกุลการจนมุกดานะครับขอแสดงความยินดีด้วยมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ
และข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงแรกค่ะ ธนาคารออมสินเปิดให้กู้ สินเชื่อช่วยประชาชนที่มีรายได้ประจำรอบสองสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคของโควิด สิบเก้า ให้กู้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทค่ะ ดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือน ผ่อนชำระ สาม ปี สามารถใช้บุคคลหรือหลักทรัพย์ค้ำประกันก็ได้ค่ะ เพียงมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป สัญชาติไทย มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอน สามารถติดต่อได้ โดยผ่อนคลายเงื่อนไข ใช้สลิปเงินเดือนย้อนหลัง เดือนเดียวเท่านั้น และใช้ statement แค่ สาม เดือนค่ะ เปิดให้ยื่นเรื่องผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะคะ ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ
ครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเรื่องราวของคณะรัฐมนตรีที่ให้ความเห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับใหม่นะครับเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรไปพูดคุยกับเภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริมนะครับรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาตอนนี้อยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณสุภัทราครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับที่มาที่ไปร่างพรบฉบับนี้เป็นยังไงครับคุณสุภัทราครับ
คือเอ่อร่างพรบฉบับนี้สาระสำคัญนะคะ หลักๆก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับกัญชานะคะ ตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษเนี่ยนะคะ พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วก็แก้ไขมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงฉบับที่เจ็ดนะคะที่ออกไปเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คือปีที่แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
เราเปิดโอกาสให้สามารถนำกัญชา กัญชาเนี่ยเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้าเนี่ยมาใช้ทางการแพทย์แล้วก็ศึกษาวิจัยได้
ครับ
ทีนี้ผ่านมาหนึ่งปีนะคะ เอ่อ ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะ ก็พบว่า ยังมีบุคคลหลายกลุ่มนะคะ ที่ เอ่อ ยังไม่เข้าถึงการใช้กัญชาทางการแพทย์
ครับ
นะคะ จึงเป็นที่มาของการ การแก้ไขกฎหมายพรบยาเสพติดให้โทษในครั้งนี้ซึ่งมีสาระสำคัญเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
สามประการด้วยกัน
ครับ
หนึ่งก็คือเพิ่มการเข้าถึงการรักษา นะคะ คือให้ผู้ป่วยเนี่ยนะคะ ที่ ที่ได้รับการรับรองนะคะ จากผู้ประกอบวิชาชีพนะคะ ว่า เอ่อ จำเป็นต้องใช้ยากัญชาในการรักษาโรคเนี่ย
ครับ
สามารถขออนุญาตปลูก กัญชาได้
เดี๋ยวนะฮะต้องช้าๆนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ที่เพราะว่าทุกคำพูดมันจะมีความหมายหมดเลย
คือ
<laughs> ทุกตัวอักษรเลยนะ
ใช่ใช่คือคืองี้ คือ คืองี้ ทุกตัวสอนของ คืองี้ ผู้ป่วยนะคะแต่ผู้
ผู้ป่วยย้ำว่าผู้ป่วยนะฮะผู้ป่วย
แต่ผู้ป่วยก่อน แต่ผู้ป่วยนั้นต้องได้รับการรับรองจากแพทย์ก่อน
อ่าอ่าอ่าครับครับครับ คือแพทย์ต้องรับรองก่อนนะครับย้ำอืม
นะคะ รับรองก่อนอ่า
ครับ
แล้วว่าเป็นโรคที่จำเป็นต้องใช้กัญชา
เท่านั้นนะฮะ
อ่าแล้วก็แพทย์จะเอ่อสามารถจะสั่งให้ผู้ป่วยคนนั้นๆ
ครับ
ปลูกกัญชาได้
ครับ
เพื่อรักษาตนเอง
ครับ
แต่การปลูกนั้นเนี่ยต้องขออนุญาตจากอย.นะคะเพราะว่ามันยังเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้าต้องผ่านการคือผู้นี้ผ่านการคัดกรองจากแพทย์
แต่อ่า ครับ อยู่ในใน
จากโรคของผู้ป่วยต้องมาขออนุญาตกับอย.
ฮะ อ๋อ ครับ
ลักษณะการใช้ปลูกและจะเอาส่วนไหนของกัญชาหรือจะไปสกัดยังไงต้องต้องอยู่ในการดูแลของของการอนุญาตอันนี้ต้องมีใบอนุญาตอันนี้ประการแรก
อืมอืม ครับ พูดง่ายคือว่า อ่าคุณปลูกเพื่อเอาไปใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเราจะต้องเข้าไปดูแลตรงนี้ก่อนไม่งั้นคุณใช้เกินมันจะผิดวัตถุประสงค์ทำนองนี้
ใช่ใช่ค่ะถูกต้องค่ะนะแล้วก็เฉพาะโรคบางประเภทด้วย
อ๋อครับครับครับ ครับเชิญนะต่อ อ่าครับ
นะ ค่ะ
อ๋อเหรอฮะเป็นเป็นไข้เป็นหวัดนี่ไม่ไม่เกี่ยวนะ
เอ่อ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่ากัญชาไม่ได้รักษาทุกโรคนะคะ
ครับต้องเข้าใจความหมาย
กัญชารักษาได้เฉพาะบางโรคเท่านั้นนะคะ
ครับผมเชื่อว่าคนฟังเนี่ยคงจะต้องหูผึ่งละแหมอะไรบ้างที่มันจะปลูกได้ไม่ได้อะไรยังไงนะ
ค่ะ
ที่คนรุ่นผมเนี่ยครับเชิญครับเชิญครับ
เออ เพราะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นผู้ป่วยต้องเป็นผู้ป่วยอย่างแท้จริงผ่านการวินิจฉัยจากแพทย์เป็นโรคที่จำเป็นจริงๆเวลาจะปลูกต้องขออนุญาตและต้องมีการตรวจสอบว่าเอาไปใช้ตามการอนุญาต
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
จะได้ไม่ออกนอกลู่นอกทางนะคะแล้วก็เอ่อเมล็ดพันธุ์ต่างๆอะไรอย่างนี้ก็ต้องอยู่ในการดูแล
อ่าฮะ ครับ
ตรวจสอบตลอดค่ะ
อ๋อเพราะมันจะให้สารไม่เท่ากันอีกแต่ละพันธุ์แต่ละพันธุ์ใช่ไหมฮะแตกต่างกัน
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเพื่อเป็นการตอบวัตถุประสงค์ให้ตรงก็ต้องให้มันตรงตั้งแต่สายพันธุ์มาเลยว่าจะปลูกยังไงให้มันตอบสนองได้ตรงนี้
ใช่ค่ะแล้วจะต้องรับเมล็ดพันธุ์จากใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องมีการการเอ่อการกำหนดไว้ทั้งหมดค่ะ
โอ้โห ครับครับครับ ครับ ครับอันนี้เป็นเป็นหลักคร่าวๆเชิญนะเชิญนะเชิญต่อเชิญต่อ
ประการ เป็นอย่างที่ครับอันนี้อันนี้เป็นประการที่หนึ่งเรื่องผู้ป่วยนะคะประการที่สองก็คือ
ครับครับ
เอ่อกฎหมายเดิมเนี่ยไม่ได้ให้แพทย์แผนไทยหรือหมอพื้นบ้านเนี่ยปลูกได้
ครับ
อ่ากฎหมายที่เราขอแก้นี่ก็คือจะ ให้แพทย์แผนไทยหมอพื้นบ้านสามารถขออนุญาตปลูกกัญชาเพื่อใช้ในการปรุงยาให้ผู้ป่วยของตนได้
หมอพื้นบ้านเพื่อใช้ในการปรุงยาอ่าครับ
ค่ะ เอ่อแต่เงื่อนไขก็เช่นเดียวกันนะคะก็คือต้องมาขออนุญาตจากอย.
ครับ
และต้องเป็นหมอแผนไทยกับหมอพื้นบ้านที่มีเหตุจำเป็นต้องใช้ตำรับยาที่
อ่าฮะ
มีกัญชาผสมอยู่แล้วก็ต้องจำเป็นจริงๆอันนี้ถึงจะต้องมาขออนุญาตกับอย.
อ่าครับ
ไปค่ะ
แหม
แล้วก็ต้องควบคุมเหมือนกันค่ะ
อืมครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมีคำถามอะคำถามเยอะเรื่องนี้
ค่ะ ประการที่สามประการที่สามนะคะตามในพรบเดิมเนี่ยมันมีบทเฉพาะกาลบอกว่า
<laughs> ครับ ครับ
เอ่อการปลูกเนี่ยจะต้องร่วมกับหน่วยงานรัฐ
อ๋อใช่ใช่
สมมติ อ่าแต่แต่ในที่เราขอแก้ไขเนี่ยนะคะเราสามารถให้ ให้เกษตรกร
ครับ
สามารถขออนุญาตปลูกกัญชาได้
ครับ
นะคะภายใต้ความร่วมมือกับผู้ผลิตยาหรือว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพร
ครับ
หมายหมายความว่าเกษตรกรขออนุญาตปลูกแต่จะปลูกแบบ เอ่อไม่มีที่ไปไม่มีที่มาที่ไปไม่ได้ปลูกแล้วเก็บเอาไว้กับตัวไม่ได้ปลูกแล้วต้องคือเหมือนมีคอนแทรค
อ่า ไม่ได้ ครับ
มีสัญญากับผู้ผลิตยาหรือสมุนไพรว่าเออปลูกนะแล้วฉันจะขายผลผลิตนี้ให้กับ คนผลิตยาหรือสมุนไพร
ฮะ
เราก็จะอนุญาตให้ปลูก
อ๋อ
ได้
ครับ ครับได้ยินไหมฮะ
ค่ะแล้วก็ต้องมีใบอนุญาตจากอย.
อ่า อ่าอันนี้สำคัญพูดง่ายว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องขออนุญาตก่อนจะได้อยู่ในในกฎกติกาผมใช้คำนี้กันแล้วกันนะครับ
ค่ะ ใช่อยู่ในกฎกติกา สิ่งที่สำคัญเนี่ย คือกัญชายังเป็นยาเสพติดให้โทษ
ครับ
แต่เราเห็นประโยชน์ของมันในทางการแพทย์
ครับ
ก็ขยายขอบเขตในการเอามาใช้ประโยชน์แต่ต้องสามารถที่จะตรวจสอบติดตาม ได้ว่า ไม่เอาไปใช้ออกนอกลู่นอกทางค่ะ
คือยังไม่ entertain นะฮะเอาง่ายๆภาษาภาษาชาวบ้านคือยังไม่ไม่ไม่ให้ความบันเทิงเท่าไหร่ครับคิดดีกว่าเอาเพื่อการรักษาผู้ป่วยก่อนง่ายๆก่อนนะครับ
อ่าใช่ค่ะ entertain นี่ยังไม่ได้ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับทีนี้มันมันก็จะมีประเด็นตามมาเพราะว่าอย่างอย่างแพทย์แผนไทยอันนี้ไม่น่าห่วงเท่าไหร่แต่ว่าหมอพื้นบ้านเนี่ยนิยามของหมอพื้นบ้านตรงนี้จะใครเป็นคนนิยามฮะ
ค่ะเอ่อเรื่องหมอพื้นบ้านเนี่ยนะคะเรามีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเป็นคนดูแลอยู่
ครับ
คน สมมุติว่าเอ่อขึ้นทะเบียนเป็นหมอพื้นบ้านที่ทางกรมต้องขึ้นทะเบียน
ต้องขึ้นก่อนนะฮะ อืม
กรมการแพทย์แผนไทยต้องต้องขึ้นทะเบียน
ครับ
และหมอพื้นบ้านนั้นเนี่ยจะต้องมีตำรับยาที่ใช้ปรุง
ครับ
คนไข้ของตนและตำรับนั้นเนี่ยจะต้องมีกัญชาเป็นส่วนผสมและตำรับนั้นเนี่ยต้องผ่านการอนุมัติตำรับ
ครับ
จากคณะกรรมการของกรมการแพทย์แผนไทย
ครับ
แล้วกรมการแผนกรมการแพทย์แผนไทยก็จะส่งเรื่องมาให้คณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษเนี่ย
อืม
approve ตัวตำรับนั้นแล้วก็ออกเป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุขเพราะฉะนั้น
ครับ
เอ่อไม่ใช่ว่าใครประกาศตนว่าเป็นหมอพื้นบ้านแล้วอยากจะปลูกกัญชานี้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
มันจะต้องมีขั้นตอน
ฮะ
หลายๆขั้นตอนเพื่อ ให้เห็นว่ามีเหตุแล้วก็ความจำเป็นจริงๆที่
อืม
ที่จะต้องใช้กัญชาเพื่อปรุงยารักษาผู้ป่วยของตนค่ะ
ครับ อ่าครับเพราะฉะนั้นตำรับยาก็มีส่วนจำเป็นแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยเราจะไม่ลงไปลึกขนาดที่ว่าใครควรจะใช้สัดส่วนเท่าไหร่อะไรยังไงใช่ไหมฮะเพราะแต่ละคนมันจะไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือคือเอ่อในในขั้นต้นเนี่ยกรมการแพทย์แผนไทยเขาต้องแอปพรูฟตัวบุคคลหมอพื้นบ้านก่อน
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็แอปพรูฟสูตรก่อนนะคะแล้วก็เราก็ส่งมาให้อย.เนี่ยโดยคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษแอปพรูฟอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ประกาศนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกระบวนการ
ครับ ทีนี้ อ่าฮะ
ขั้นตอนในการประเมินผลตรวจสอบก่อนค่ะ
ครับคืออย.เนี่ยจะดูเฉพาะในส่วนผสมหรือเปล่าครับในรายละเอียดหรือยังไงฮะ
เรามีคณะกรรมการดูเรื่องนี้โดยเฉพาะ
อืมครับ
นะคะค่ะคณะกรรมการก็จะมีผู้เชี่ยวชาญจากด้านต่างๆที่ที่แต่งตั้งขึ้นมาเพื่อจะดูว่าสูตรนั้นเนี่ยมีเหตุผล
ครับ
ใช้ในปริมาณที่เหมาะสมไหม
อืม
นะคะใช้รักษาโรคที่จำเป็นจริงหรือเปล่า
ครับ
นะคะถ้าเป็นไปตาม หลักการแพทย์นะคะก็จะ อนุมัติสูตรแล้วก็ออกมาเป็นประกาศกระทรวงค่ะ
ครับ โอ้อันนี้มันคือถ้าถ้าสูตรนี้พอเข้าใจได้นะคุณสุภัทราว่าเอาล่ะมันอาจจะใส่ประกอบไปด้วยไอ้นี่หนึ่งสองสามสี่ว่ากันไปแต่ว่าส่วนผสมเนี่ยเท่าที่ผมรู้มานะครับมีโอกาสได้คุยกับทางแพทย์แผนไทยคนหนึ่งเขาบอกว่าเอ่อแต่ละคนแต่ละมนุษย์แต่ละคนเนี่ยมันจะมีธาตุดินน้ำลมไฟอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะ ว่าแพทย์เขาจะเป็นคนมองว่าเราควรจะใช้ใช้กัญชาสักเท่าไหร่ใช้ไอ้นู่นสักเท่าไหร่อะไรยังไงไอ้ตรงตรงเนี้ยสัดส่วนตรงเนี้ยเราจะลงไปถึงไหมฮะหรือว่าเอาแค่ว่าเอ่อตำรับใครตำรับมันหรือยังไงครับ
คือเอ่อสูตรคร่าวๆ
คร่าวๆนะฮะอ๋อโอเค
นะคะคร่าวๆคือคือคือหมายถึงว่าคือคือสูตรคือในระดับหนึ่งต้องมีให้คณะกรรมการ
ให้ดูก่อนอ่าอ่าครับ
ทราบ นะคะอ่าแล้วแต่ส่วนการจะปรับแต่ง
ครับ
นะคะเพื่อให้เข้ากับผู้ป่วยแต่ละรายอันอันนั้นเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของแพทย์นั้นๆนะคะแต่ในเบื้องต้นเบื้องต้นเบื้องต้นเนี่ยตัว
อ๋อเข้าใจได้นะฮะอืม
ตัวส่วนผสมอะไร
ครับ
ประมาณเท่าไหร่จะต้องจะต้องจะต้องเอ่อแจ้งให้ทราบก่อน
อ๋อคร่าวๆมาก่อน
ค่ะ
นะครับประมาณนั้นอ่าเพราะฉะนั้นแต่ยังไงก็แล้วแต่คุณก็จะปลูกเองมันก็ไม่ได้อยู่ดีต้องขออนุญาตอย.อยู่ดีถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
อืมครับตั้งแต่สายพันธุ์เลยอืม
คือคือคือทุกอย่างเนี่ยต้อง ผ่านการ ขออนุญาต
ครับ
แล้วก็ต้องได้รับอนุญาตแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบ
ครับ ครับ
เอ่อ จะปลูกลอยๆปลูกแล้วเอ่อไม่มีการใช้ไม่ได้
ครับ ไม่ได้อืม
นะคะ ไม่ได้จะต้องปลูกแล้วจะไปทำอะไรยังไงนะคะแล้วต้องมีการรายงานนะคะรายงานการการปลูกรายงานการนำไปใช้ประโยชน์รายงานทุกขั้นตอนค่ะ
ครับ ครับ อ๋อครับเอ่อถามเผื่อนิดนึงนะฮะเพราะว่าบางทีปลูกกัญชาเสร็จปั๊บเอาไปใช้ในการถูกกฎหมายทุกอย่างเอาไว้ง่ายเลยเกิดมีคนขโมยไปนี่ทำไงครับ
อันนั้นอันนั้นก็ต้องว่ากันเป็นกรณีไปนะคะอันนี้อันนั้นต้องคือของเราขออนุญาตถูกต้องแล้วมีคนมาขโมยความก็คงต้อง
นั่นสิ มันก็ลำบาก
คนคนขโมย
มันมันจะเป็นทรัพย์สินที่แจ้งความได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ก็คงคง คงคงได้เพราะมันเป็นของ
น่าจะได้นะฮะ
ตามกฎหมายนะคะเป็นของที่จะต้องตามกฎหมายค่ะ
นั่นสิถ้าเกิด คือถ้าเกิดเราเราเราจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วของเราหายไปอันนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรโดยหลักการ
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดคุณแอบปลูกเนี่ยแล้วของคุณหายเนี่ยอันนั้นอีกเรื่องนะ
อันอันนั้นอันนั้นคุณคุณแจ้งความคุณอาจจะโดนจับด้วย ค่ะ
อันนี้ไม่คุ้มนะครับอ่ะ
เป็นอะไรคุณ
อันนี้เป็นกรณีของผู้ป่วยแล้วก็ผู้ที่เป็นแพทย์นะครับส่วนงานวิจัยเนี่ยต้องขออนุญาตอย.ไหมฮะ
งานงานคือ concept เนี่ยของการขออนุญาตต่างๆทั้ง ทั้งทุกอย่างนะคะเกี่ยวกับกัญชาต้องขออนุญาตกับอย.
ครับ ต้องขออืมครับ
หมด ค่ะเพราะว่ามันยังเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้าอยู่ค่ะ
ครับ ครับแต่ขอมาแล้วคุณจะไปทำงานวิจงวิจัยอะไรก็นั่นอีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่กรณีไป
คือคือปัจจุบันนี้นะคะที่เราอนุญาตอยู่เนี่ยงานเรื่องงานวิจัยมีมีมหาวิทยาลัยหรือหน่วยงานรัฐเนี่ยนะขอ
ครับ หลายที่ฮะ
ขออนุญาตเยอะมากนะคะแต่แต่การขออนุญาตเนี่ยต้องเขียนเป็นโครงการนะคะมาขออนุญาตกับอย.
ใช่ เป็น proposal นะ ครับ
เป็น proposal มาแล้วก็แจ้งรายละเอียดว่าโครงการวิจัยเนี้ยจะทำอะไรได้
อื ม อ่า
เอ่อออกมามีขั้นตอนการวิจัยอย่างไรผลผลิตที่ได้มาเป็นยาเป็นสารสกัดจะเอาไปทดสอบทดลองกับใคร
ครับ ครับ
วัตถุประสงค์ของการวิจัยคืออะไรวิจัยเสร็จแล้วจะทำยังไงกับยากัญชาที่
อ๋อ
ที่ได้มา คือคือเราดูรายละเอียดแล้วก็ทุก
ครับ
ทุกโครงการเนี่ยจะต้องผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษค่ะ
อืมพูดง่ายคืออืม
ซึ่งซึ่งซึ่งองค์องค์ประกอบของคณะกรรมการเนี่ยนะคะก็จะมาจากทุกภาคส่วน
ฮะ ครับ
ทั้งฝ่ายความมั่นคง ฝ่ายหน่วยงานรัฐ ผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญต่างๆซึ่งซึ่งจะต้องผ่านการ
ครับ
ตรวจสอบนะคะอย่างอย่างเข้มข้น
อืม
ค่ะ
ครับเพื่อดูว่าคุณเอาไปทำอะไรอย่างแท้จริงนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องมีการรายงานตลอดค่ะต้องแล้วก็ต้องมีการรายงานตลอดด้วย
ซึ่งแน่นอนว่า ฮะอย่าง อย่างการปลูกเพื่อพัฒนาสายพันธุ์นี่ก็น่าจะได้ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะมีคนขออนุญาต
ใช่ไหมฮะ
นะคะเพราะว่าเดิมเนี่ยก่อนปีหกสองเนี่ย
ครับ
กัญชาเนี่ยเราไม่อนุญาตเลย
ใช่ใช่ใช่
พอพอปีหกสองเนี่ยพอมีการอนุญาตเนี่ยยัง เอ่อเราทราบกันดีนะคะว่ากัญชาสายพันธุ์ไทย
ครับ
ต่างประเทศก็บอกว่าเป็นสายพันธุ์ที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราพอเราเปิดเปิดเมื่อปีหกสองเนี่ยก็จะมีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเลยนะคะ
ดีที่สุดในโลก
มาขออนุญาต ปลูกเพื่อพัฒนาสายพันธุ์
ครับ
เพื่อ หาสายพันธุ์ที่ดีเพื่อทดลองดูว่า เอ่อเงื่อน condition ในการปลูกแบบไหนที่ดี
ครับ
มันก็จะมีมีหลายแบบนะคะหลายแบบที่มาขออนุญาตอยู่ค่ะ
อ๋อ ครับ
ปีหนึ่งผ่านมาก็ก็มีความคืบหน้านะคะในเรื่องนี้พอสมควรดิฉันคิดว่าประมาณอีกสัก ปีสองปีข้างหน้าเนี่ยเราคงจะเห็นผลงานวิชาการทางด้านกัญชาเนี่ยออกมา
ครับ อืม
ออกมาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืมครับแล้วมันจะพัฒนาไปสู่ความเป็นเป็นไปสกัดมาเป็นยาหรือว่าเอา ซี บี ดี เอาอะไรแต่มีอะไรออกมานี่ยังตามมาอีกเยอะใช่ไหมฮะต่อยอดเขา
ใช่ค่ะใช่
ครับตอนนี้อย.เราเตรียมบุคลากรไว้ยังไงบ้างไหมฮะเพื่อรับมือเรื่องนี้
คือเอ่อหนึ่งเนี่ยนะคะบุคลากรของอย.เราเองเนี่ยคงจะไม่เพียงพอนะคะตอนนี้เราก็คงจะต้องเอ่ออาศัยนะคะเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
อืม ครับ
เราก็จะมีกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคที่ดูเรื่องนี้อยู่นะคะเราก็จะมีการ
ครับ
เทรนนิ่ง training นะคะแล้วก็มีการเวลาตอนนี้ที่อย.ออกไป ลงพื้นที่ไป
ครับ
อนุญาตไปดูอะไรต่างๆเราก็จะเอาเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เนี่ย ลงไปกับเราด้วย
อืม
ไปไปเรียนรู้วิธีการ
ครับ
วิธีการตรวจสอบวิธีการในการ audit ต่าง ก็ on the job training แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เพิ่มระบบ อย่างเช่นระบบ tracking
ครับ
หมายถึงตัวตัวผูกติดกับต้นกัญชาในการ track ว่าไม่ให้เอาออกนอกลู่นอกทางตอนนี้ก็พัฒนาอยู่ค่ะ
เออ ครับ ครับซึ่งคงจะต้องเป็นโดยเฉพาะการตรวจว่าจะอะไรนะครับเป็นส่วนผสมของเป็นยาหรือไม่อะไรยังไงเนี่ยมันมันจะทำให้ภารกิจเราเหนื่อยมากขึ้นไหมเนี่ย
คือเอ่อ ก็ต้องใช้หลายๆหน่วยงานมาบูรณาการด้วยนะคะอย่างเช่น
รอเลยครับอืม
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ผู้ตรวจก็อาศัยเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
ครับ
ส่วนส่วนในเรื่องของชุดทดสอบหรือแลบที่ใช้ทดสอบหาสารนะคะที่อยู่ในกัญชาอันนี้เนี่ยเราก็ประสานงานกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะแล้วก็เอ่อ
ครับ
อาจจะต้องมีการรับรองนะคะแลบในภาคเอกชนที่ได้มาตรฐานในการทดสอบเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือกให้กับ
อืม
ภาคเอกชนที่ที่ในอนาคตอาจจะมีการขออนุญาตจากเราเขาจะได้มีทางเลือกในในด้านห้องแลบที่จะใช้ทดสอบหาสารต่างๆ
ครับ อ๋อครับอ่ะเอาละเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ยังเป็นร่างอยู่ใช่ไหมฮะ
ตอนนี้เนี่ยร่างเนี่ยผ่านความเห็นชอบ
ผ่านแล้วนะครับ
คณะผ่านความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี
ครับ
ขั้นตอนเนี่ยยังอีกไกลนะคะต้องต้องเอ่อไป ไปส่งไปที่กฤษฎีกา
ครับ
กฤษฎีกาตรวจร่างแล้วก็ส่งกลับมาที่ ที่สภา
สภาอ่าครับ
สภาสภาสภาผู้แทนราษฎรนะคะก็ถึงจะพิจารณา ร่างพรบนี้แล้วก็
อ๋อต้องพรบนะ
แล้วก็ออกมาอีกทีหนึ่งค่ะ
โอ้โหแล้วมันจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องออกมาตามมาไหมเนี่ย
เอ่อใน มันก็มีกฎหมายอนุบัญญัตินะคะกฎหมายรองพวกกฎกระทรวงระเบียบอะไรซึ่งอันนี้เนี่ยทางอย.เตรียมไว้แล้ว
ฮะ อ๋อโอเค
เพราะว่าเพราะว่าโดยหลักขณะนี้นะคะถ้าหากว่ามีการเสนอแก้ไขกฎหมาย
ครับ
ตัวแม่อะไรก็แล้วแต่แล้วถ้ามีต้องมีกฎหมายรองเนี่ยนะคะเราจะต้องเตรียมกฎหมายรองเตรียมไว้ตั้งแต่ต้นเลย
ครับ
ไม่มิฉะนั้นแล้วกฎหมายแม่ออกมาแล้วอ่อนผ่านผ่านไปหลายปีแล้วกฎหมายลูกยังไม่ออก
มันไม่ทัน อืม ยังแก้ไม่ได้
คงไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
<laughs> กว่าจะได้ใช้กันก็พอดี <laughs> อีกนานนะครับ
ค่ะ
อ่ะเอาล่ะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นผู้ป่วยใครที่อยู่ในวงการทั้งหมดแล้วก็อาจจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับกัญชาเนี่ยคุณสุภัทรามีอะไรจะบอกไหมฮะฝากบอกกัน ใจเย็น
คือคือเอ่อก็ทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะแล้วก็ เล็งเห็นประโยชน์ของกัญชาทางการแพทย์เราก็พยายามที่จะแก้ไขกฎหมายเพื่อให้ทุกๆภาคส่วนสามารถเข้าถึงกัญชาและใช้ประโยชน์จากการกัญชาเพื่อการแพทย์ได้มากยิ่งขึ้นแต่ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะเอ่อมันก็ไม่ได้หมายความว่ากัญชาจะจำนำมาใช้ทางการแพทย์ไม่ได้ก็ใช้ได้แต่ยังอาจจะต้องเอ่อเป็นความร่วมมือกับหน่วยงานรัฐอยู่
ครับ
ซึ่งในขณะนี้เนี่ยก็มีการพัฒนาไปได้พอสมควรในระยะเวลาประมาณปีปีกว่าๆที่ผ่านมานะคะดิฉันคิดว่าเอ่อถ้าหากว่าถึงแม้ว่าพรบฉบับใหม่จะไม่ออกมาเนี่ยแต่ในเรื่องของพัฒนาการการใช้กัญชาเนี่ยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ทางหน่วยงานรัฐเองเนี่ยที่แต่เดิมเนี่ย
ครับ อืมครับ
เอ่อขายไม่ได้สมมติว่าผลิตและขายไม่ขายผลิตผลกัญชาไม่ได้เลยซึ่งตอนนี้ก็พยายามจะแก้ไขกฎหมายนะคะเพื่อทำให้สามารถมีการ
อ่าทำไม่ได้เลย ครับ
ซื้อขายแลกเปลี่ยนผลิตภัณฑ์กัญชาหรือว่าสามารถรับซื้อนะคะตัวกัญชาจากวิสาหกิจชุมชนที่ร่วมมือปลูกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ พัฒนาการนะคะในเรื่องนี้ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะทั้งในเรื่องของความรู้ในเรื่องของการปลูกการสกัดการทำยาแล้วก็ในเรื่องของการซื้อขายในอนาคตค่ะ
อืม ครับ ครับครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับคุณสุภัทราครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริมนะครับรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาคุณจารุพันธ์
ค่ะก็
ผมมาคุยเรื่องกัญชาทีไรผมนึกถึงที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหนล่ะ
ภูพาน จังหวัดสกลนคร
เมื่อ ค่ะ
คือภูพานเนี่ยเขาจะมีอยู่หลายส่วนนะส่วนที่อยู่ติดกับจังหวัดอุดรธานีก็มีจังหวัดสกลนครก็มีจังหวัดกาฬสินธุ์ก็มีจังหวัดหนองบัวลำพูก็มีขอนแก่นบางส่วนก็มีแต่ว่าภูพานสกลเนี่ยมันเป็น
อืม
มันเป็นจุดที่ มีกัญชาอยู่พันหนึ่งพันหางกระรอกเขาบอกว่าขึ้นชื่อว่าดีที่สุดในโลกนะคุณจารุพันธ์
ดีที่สุด
ฮะดี
คุณสมบัติ
อ่าคือเป็นอย่างนี้กัญชามันจะมีอยู่สองตัวตัวที่หนึ่งคือให้สาร
ค่ะ
ซี บี ดี มากที่สุด ซี บี ดี เอาง่ายๆว่าเป็นการรักษาโรคแก้เจ็บแก้ปวดแก้อะไรพวกเนี้ยแต่ของเราเนี่ยพันหางกระรอกที่ว่าเนี่ยมันให้สารอีกตัวหนึ่งคือ
อืม
ที เอช ซี ซึ่งเน้น entertain
อืม สร้างความบันเทิง <chuckles> ก็ผ่อนคลายไงทำให้
อ่าเขาเขายังไม่ยอมรับอ่ะ
<chuckles> ต้องติดตามกันดูนะเรื่องนี้
เดี๋ยว ใช่จัดไปพูดไปเดี๋ยวท่านผู้ฟังคิดว่าผมไป ที เอช ซี เขาให้นะฮะใจเย็นใจเย็นนี่เหมือนกันนั่นนะครับ
ค่ะ
อ่ะเอาละเดี๋ยวครับมีความคืบหน้ายังไงก็ได้คุยกันเรื่องเดียวนะครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าคุณจารุพันธ์ครับ
ค่ะ ในช่วงหน้านะคะ เรามาพูดกันถึง เอ่อ ช่วงเล่าขานค่ะ
ครับ
ดูเรื่องราวของกรมควบคุมมลพิษนะคะ จับมือกับจิสด้า ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอวกาศ จัดการมลพิษและสิ่งแวดล้อมค่ะ พูดคุยกับคุณประลองดำรงไทย อธิบดีกรมควบคุมมลพิษช่วงเล่าขานค่ะ
กลับสู่คำถามวันนี้นะครับทิ้งท้ายกัน
ค่ะ วันนี้ทางรายการถามว่า ธนาคารออมสินค่ะ มอบสิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตร จี เอส บี E-commerce Credit Card เมื่อช้อปปิ้งออนไลน์ครบกี่ครั้งคะถึงจะได้รับเครดิตเงินคืน ห้าสิบ บาทค่ะ
ครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้ามาที่เพจของเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ